ครับสวัสดีครับ เอ่อวันนี้ได้ มีโอกาสได้มาเยี่ยมคุณสุดารัตน์ฟังชนจิตนะครับ อำเภอลานสกานะครับเอ่ออยากจะสอบถามความรู้สึกครับว่าคุณสุดารัตน์นะครับอ่าก่อนที่จะเจอกับผลิตภัณฑ์อินคาออยล์เนี่ยนะครับอ่ามีที่มาที่ไปแบบไหนอย่างไรนะครับอยากให้บอกเล่าในส่วนนั้นนิดนึงครับเชิญเลยครับ
ค่ะก่อนจะพบอินคาออยก็มีความรู้สึกว่ามันได้เราได้ยืนทางวันมีความรู้สึกว่ามันปวดตามนิ้วนะมันปวดตามนิ้วปวดปวดตามขาแล้วก็
โทษนะครับโทษนะครับอาชีพคุณสุดารัตน์
ขาค่ายค่ะแม่บ้านกันขาค่ายกัน
โอเคโอเคครับผมเล่าต่อ
ซึ่งก็คือได้ยืนวันทั้งวัน มันมีความรู้สึกว่าที่นิ้วเท้าอ่ะจะแข็งไม่มีความรู้สึกเดินในบ้านต้องใช้รองเท้าเพราะว่าเมื่อเดินบนเม็ดกรวดเม็ดทรายพอได้มาพบอินคาออยก็เลยว่ากินซ่องยศ
อ่าพบจากไหนครับตอนนั้น
อ๋อพบจากอืมอา อาจารย์สุนทรค่ะ
โอเคครับผม
คนมาบอกเรา ก็เลยพอได้กินเข้าไปซ่องยศแล้วก็มีความรู้สึกว่านิ้วเท้าที่มันแข็งอ่ะมันก็คลายออกคลายออกจนว่ามันนิ่มขึ้นจะ
โทษนะครับเอ่อก่อนหน้านั้นมีโรคประจำตัวอะไรด้วยบ้างหรือเปล่า
มีค่ะมีเบาหวานความดันไขมันหลอดเลือดหัวใจ
โอเคครับผม
ซึ่งการมาพบตัวนี้ก็คือ กินมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็มีความรู้สึกว่ามันก็ดีขึ้น
เดี๋ยวนะกินกินครั้งแรกวันละกี่กี่ครั้ง
วันละซองวันละซองครั้งครั้งละซองยศล้างอาหารเช้าเย็นค่ะ
โอเคครับ
ก็ดีขึ้นจากที่ว่าเหนื่อยอ่อนแรงก็มีแรงกำลังขึ้นมา
เอ่อตอนที่สัมผัสว่าดีขึ้นเนี่ยเราเราใช้ไปสักกี่วันได้
อืมประมาณสักอาทิตย์รู้สึกว่าแรงมันก็กลับมาเหมือนเดิมไม่เหมือนคนเป็นเบาหวานจะไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงถ้าว่า ถ้าว่าร่างกาย เหนื่อยมากแรงมันก็หมดไปเลยอะค่ะแต่นี่รู้สึกว่าดีขึ้นไม่มีความว่าเหนื่อยประมาณวันทั้งวันก็ยืนได้เป็นวันเลยค่ะไม่มีว่าอีเจ็บอีปวดเท้าเหมือนเมื่อก่อนที่ว่าตอนที่ว่านู่นค่ะ
โอ
ตอนนี้ที่ว่ามีเมื่อเรามีเม็ดกรวดเม็ดไส้ที่ว่าในเท้าก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะก็อาการจะดีขึ้นเรื่อยๆตาคิวก็ฟื้นไปเลยค่ะตั้งแต่ได้กินยาไอ้ได้กินน้ำมันอินคาออยล์นี่ค่ะ
ครับผมเอ่อแล้วตอนนี้ได้ได้แนะนำได้บอกกล่าว
ตอนนี้ก็ได้แนะนำไปหลายคนแล้วนะคะคนที่เป็นฝ้าซึ่งกับคนที่เป็น ริดสีดวงเขาก็สนใจแต่ว่าเขาอยากให้เพื่อนคนเดียวคนที่เขาเป็นอ่ะทดลองแรกก่อนถ้าว่าเขาดีขึ้นเขาก็ มีคน ต้องการมากเหมือนกันแต่ ตอนที่ว่าตอนนี้คนที่เขาแนะนำเขาไปหาเขาบอกว่าข้อแรกก่อนเขาก็อยากยี เป็นตัวแทนจำหน่ายอินคาออยด้วยเขาก็อยากได้รายได้ตรงนี้ด้วยพอแนะนำเข้าไป
เป็นสมาชิกนะครับ โอ โอเคครับผมเอ่อก็ขอขอบคุณคุณสุดารัตน์ฟังชนจิตนะครับที่ได้เอ่อให้ แชร์ให้บเอ่อให้คำแนะนำและก็บอกเล่าประสบการณ์ในวันนี้ครับก็ขอขอบคุณครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ